สูตร แต่ว่าจะแบ่งไปในส่วนที่ว่าเป็นแกงป่าแห้งด้วยอ่า
โอเคนะครับขออนุญาตนะครับพี่ปอ
พี่โอ๊ต รังแกรังแก
เนื้อนะครับ อย่างที่พี่ปอบอกว่าถ้าเป็นอาหารยุโรปเนี่ยก็จะเป็นเกลือพริกไทยเนาะพอมันเป็นอาหารไทยนะครับ
เดี๋ยวนะ
ก็ยืนพื้นที่น้ำปลาก่อนนะครับ
ให้เห็นเนาะ
ลงไม่ต้องเยอะนะครับ
เออเพื่อให้ได้
เกลือเป็น
ด้านเดียวหรอ
กลิ่นของน้ำปลา
เป็นไง
ด้านเดียวหรอ
น้ำปลาแล้วก็ดึงเกี่ยวกับโปรตีนเนาะ
สองด้านครับสองด้าน แต่ว่าด้วยความที่ว่า
อะไรที่เกี่ยวกับเกลือก็จะเกี่ยวกับการดึงเหมือนยุโรปไหม
จะดึง ไม่เหมือนไม่เหมือน
เหมือนไหมยุโรป
ก็เค็ม
ใช้เกลือดึงโปรตีน
อ่า
ใช่
ไหม
ใช้ใช้เกลือดึงโปรตีน
ใช่ครับ
อ่าอันนี้ก็เหมือนกันนี่ก็ดึงได้เหมือนกันเนาะก็จะมีความเค็มเนาะการหมักปลา
แต่อันนี้เราใช้เป็นน้
แต่ด้วยความที่ว่าอ่าด้วยความที่ว่าน้ำปลามันเป็นน้ำนะครับ
ก็
ำมันจะซึมเข้าเนื้อ
เราอาจจะไม่ต้องลงเยอะเราใช้วิธีการลูบๆพอก็ได้ครับ
อ่า แกงป่าเป็นยังไง
จัดจ้าน
อาหารไทย
รสจัดจ้าน
สามารถใช้น้ำดิบแกงได้เลยไม่จำเป็นต้องสต๊อกเนาะสต๊อกนี้เกิดการเรียนรู้แบบยุโรปเนาะก็คือทำให้อร่อยขึ้นเนาะ ปกติต้มยำกุ้งเราต้องใช้น้ำสต๊อกไหม
ไม่ต้อง
ต้มข่าต้องใช้ไหม
ไม่ต้อง
เอ่อณปัจจุบันเป็นไงทุกอย่างก็ยังใช้อยู่ถ้ากุ้งสดแต่ว่าถ้าไม่สดเป็นไงเราก็พึ่งน้ำสต๊อกปัจจุบันนี้เป็นไงโลตัสมีน้ำสต๊อกขายไหม
นี่
มีอ่าก็เชียร์ขายได้เนาะอันนี้ถ้าใช้น้ำสต๊อกเป็นน้ำสต๊อกอะไร
น้ำเปล่า
ต๊อกเนื้อ
ถ้าเราจะเชียร์ขาย upselling
อ๋อ
ก็เนื้อป่ะครับ
เนื้อ
ใช้น้ำใช้ของไก่ได้เลยนะใช้ของไก่ได้เลย
ต่อไป
เนาะเพราะไก่ก็สามารถ matching กับเนื้อได้เนาะ
เอาแบบ medium well เนาะ
แต่ไม่แนะนำ น้ำสต๊อกหมูเนาะเพราะว่าเกิดมุสลิมไปซื้อจะยังไง
ไม่มีทาง
เป็นบ้าอ่าอ่าไม่ได้เราสามารถใส่ไปได้เลยเนาะ อ่าใส่น้ำแกงไป แกงป่าสามารถแกงน้ำดิบได้เลยเนาะเขาเรียกว่าน้ำดิบ อ่า แล้วก็
อันนี้พี่ปอต้องการในระดับไหนนะฮะ medium well
อ่า medium well เคยผ่านมาแล้วยัง
ผ่านมายังฮะ
ผ่าน แล้ว
medium well อุณหภูมิเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบห้า
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ห้าสิบห้าสี่ห้าเจ็ด
เดี๋ยวช่วงบ่ายสอบกันเครียดเลยนะ
เอ๊ะเอ๊ะอุณหภูมิเท่าไหร่เอ่ย
หกหกสิบ
อืม
เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเอ็ด
ห้าสิบห้าดิ
อืม
ห้าห้าสิบห้า
อืม
ไอ้เลเวลสุดท้ายเหรอ
หก
เยอะเวลเลยใกล้สุด
หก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 
หกสิบเก้าดิ
หกสิบห้าหกสิบห้า
หกสิบห้าถึงหกสิบแปดครับ
ครับผมประมาณนั้นนะครับ
เอ อ
เพราะว่า
อ่าน
medium rare อยู่ที่อะไร
อ่าน อ่านที่โน้ตมา
ให้
สี่
medium rare ห้าสิบห้า medium
หกสิบ
อ่ะหกสิบ medium well
หกสิบห้า
หกสิบนี่ไง
ห้าแล้วก็
หกสิบห้าหกสิบแปด
well done เจ็ดสิบนะครับ อย่าลืมนะ
ข้อสอบวันนี้ข้อสอบวันนี้ใช่ไหมอาจารย์
เวดันเจ็ดสิบเอ็ด
อุณหภูมิเซอร์ต้องเพิ่มขึ้น มันจะต้องเพิ่มขึ้นเพิ่มอุณหภูมิขึ้น แต่ถ้าถ้าอุณหภูมิสูงน้อยก็จะ มีเรื่อง
เวลาลูกค้าอยากซื้อกระมังถังแตกอะไรเนาะก็ดูเนาะเทฟลอนเราก็แนะนำแบบนี้เนาะ ถ้าเขาซื้อกระมังเหล็กเป็นไงกระทะเหล็กก็แนะนำแบบนี้นะเออ เพื่อให้เขาใช้ว่าเราได้มีแบบมีความรู้ในการแนะนำอะไรเงี้ย เออ ถ้าตะหลิวเราก็ตะหลิวเป็นไงก็มีตะหลิวหนึ่งหนึ่งมีตะหลิวที่ดูอันหนึ่งใกล้ๆแถวเนี้ย อ่า ต้องดูให้ดีนะอาจจะแกงป่ามีอะไรที่สำคัญที่สุดก็ได้เนาะอันนี้ก็คือเทฟลอนเนาะอาจจะอยู่ในข้อสอบก็ได้ อันนี้ที่เหมาะกับเทฟลอนเนาะ เออใครไม่สนใจแกงป่าออกเยอะมากเลยเนี่ยถึงได้มีแบบว่าสเต็ปเยอะ อาจจะถึงสิบข้อก็ได้นะ ข้อสอบเท่าไหร่จานร้อยยี่สิบหรอ
จริงป่ะครับ ขั้นตอนเก่าเลยแค่คนคน
ก็ต้อง เราฉีกใส่ไปเลยของพวกนี้ อันนี้เราควรฉีกเนาะเราไม่ควรหั่นนะ เพราะให้อโรมามันออก พี่แซมเสร็จหรือยัง อ่าต้องฉีกเนาะ
ฉีกมันถึงจะมีกลิ่น
ใช่
ใส่ไปเลยไม่ได้
หั่นหั่นก็ไม่หอมอ่า
ขยับมันเลย ขยับขยี้
ต้องให้มันออกอ่าให้อโรมามันเกิดการ เปิดปากของมันออกเนาะ
ค่ะต้องใช้มีดตี
อ่า นะ
ใช้มีดตีปักปัก
เราใส่ไปเลยเนาะอันนี้เดี๋ยวเราจะทำเป็นไฟเดนิ่งให้ดูนิดนึง
พริกที่เป็นพริกขี้หนูเขียวได้ไหมครับ
อะไรนะ
พริกเป็นพริกขี้หนูเขียวได้
ได้ได้ เอาแค่นี้พอ
พริกไทยอ่อน
อ่าแค่นี้เองพอละ อ่ะพี่แจมเสร็จอันนี้เดี๋ยวเราจะเป็นแกงแกงของพวกนี้เราจะไม่ใส่ครบเครื่องแต่เราจะเสิร์ฟ fine dining บางคนนะแกงป่า แต่ต้องการเครื่องแกงป่าแต่ไม่ชอบผัก เข้าใจไหม อ่าเราก็จะเสิร์ฟแค่นี้ เดี๋ยวเราก็จะแต่ง เดี๋ยวเดี๋ยวผักเราจะมาใส่ทีหลังอีกรอบหนึ่งเนาะจะเป็นแกงที่ว่าเป็นเนื้อสด